Youtuber ต่างชาติเที่ยวมาเลเซียยังไงแซะไทยทุกคำ ดูเหมือนจะเป็นวิดีโอเปรียบเทียบการท่องเที่ยวระหว่างไทยและมาเลเซียแบบธรรมดาธรรมดา แต่ดูไปดูมาก็ไม่ค่อยธรรมดาสักเท่าไหร่ เมื่อ Youtuber ชาวต่างชาติจากช่อง Just Dan ได้มีการทำวิดีโอการท่องเที่ยวในมาเลเซีย แต่ดันกลับมีการตั้งชื่อวิดีโอว่า Thailand Problem and Why Tourists Are Coming to Malaysia Now หรือแปลเป็นไทยได้ว่า ตอนนี้ประเทศไทยกำลังมีปัญหา และนี่ทำไมตอนนี้นักท่องเที่ยวถึงกำลังหลั่งไหลมาที่มาเลเซีย จนมีคนสงสัยว่าทำวิดีโอท่องเที่ยวประเทศมาเลเซีย แล้วทำไมถึงต้องพูดถึงประเทศไทยตลอดเวลา หรือว่าเรื่องนี้จะมีเบื้องหลัง โดยทางคุณแดนได้มีการเขียนไว้ในช่องคำอธิบายวิดีโอของเขาว่า นี่คือมาเลเซีย Truly Asia ด้วยการเปลี่ยนแปลงมากมายที่เกิดขึ้นในประเทศไทย Elite Visa ถูกเปลี่ยนแปลง ฤดูกาล สภาพอากาศ และผู้คนก็ถูกปฏิเสธเมื่อเดินทางมาถึง มีชาวต่างชาติมากขึ้น เดินทางมายังมาเลเซียมากกว่าประเทศไทย และผมก็จะบอกเหตุผลถึงความน่าทึ่ง ราคาค่าใช้จ่าย และความสวยงามของมาเลเซีย ซึ่งผมคิดว่านี่คือจุดหลอมรวมของเอเชียอย่างแท้จริง และพวกคุณจะมาที่นี่กันไหม โดยในวิดีโอดังกล่าวนะครับ ทางคุณแดนได้มีการกล่าวถึงเป้าหมายของประเทศมาเลเซีย ที่มีการตั้งเป้าหมายนักท่องเที่ยวไว้ที่ สิบหก ล้านคน และรวมถึงทางการมาเลเซียเองก็มีการตั้งเป้าหมายที่จะดึงนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยให้ไปท่องเที่ยวในมาเลเซียมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการเปลี่ยนกฎของวีซ่าทั้งมาเลเซียและเวียดนามที่สามารถอยู่ได้ เก้าสิบ วัน และทางคุณแดนก็ได้มีการพูดถึงปัญหาวีซ่าระยะยาวในประเทศไทยที่เขาบอกว่ามีความยุ่งยากมากขึ้น ซึ่งสำหรับในประเด็นนี้เองนะครับ ในช่องคอมเมนต์ก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้าไปให้เหตุผลไว้ว่า นั่นก็เป็นเพราะว่าประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงต้องมีการเข้มงวดเรื่องวีซ่ามากขึ้น โดยทางคุณแดนได้มีการกล่าวไว้ในวิดีโอนะครับว่า มาเลเซียจะเป็นที่ต่อไปที่คุณควรจะมาถ้าคุณออกจากประเทศไทย และนอกจากนี้ทางคุณแดนยังมีการชื่นชมมาเลเซียในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มีราคาถูก และรวมถึงคุณภาพที่สมราคามากกว่าประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเขาก็ยังได้มีการให้เหตุผลว่าทำไมตอนนี้ผู้คนถึงเลือกมาเลเซียมากกว่าประเทศไทย โดยเขาได้บอกไว้ว่า ข้อแรกตอนนี้การเข้ามาเลเซียนั้นง่ายมากเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทย โดยประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ Elite Visa ตอนนี้มาเลเซียมีแคมเปญมาเลเซีย My Second Home ซึ่งสะดวกมากๆสำหรับผู้พำนักระยะยาว และนี่คือเหตุผลว่าทำไมตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมากมายหลั่งไหลมาที่มาเลเซีย ซึ่งมันบ้ามากๆสำหรับมาเลเซีย Truly Asia หลังจากนั้นนะครับทางคุณแดนได้มีการสาธยายความเจ๋งของมาเลเซียไว้ว่า ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลมาที่มาเลเซีย เพราะเหตุผลหนึ่งเหตุผลนั้นก็คือ ตอนนี้มาเลเซียนั้นดูทันสมัยมาก มีย่านธุรกิจที่สวยงาม ซึ่งดูเหมือนกับลอนดอน ที่นี่ดูเงียบสงบ ซึ่งแตกต่างจากเวียดนาม ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว ที่นี่เป็นสถานที่ที่เงียบสงบที่สุดในเอเชีย ที่นี่มีการจัดการที่ดี และถ้าหากคุณยังไม่เคยไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณก็จะได้พบทุกสิ่งทุกอย่างจากทั่วเอเชียที่นี่ ที่นี่ดูสงบไม่เหมือนกับความวุ่นวายในกรุงเทพ หรือว่าในประเทศไทย ที่เต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์และแผงขายของข้างถนน ซึ่งมันไม่มีในมาเลเซีย ที่นี่ดูคล้ายกับสิงคโปร์ ซึ่งสิงคโปร์เองก็ทำทุกอย่างเพื่อต่อสู้กับมาเลเซีย มาเลเซียช่างมีระเบียบและน่าทึ่งมากๆ แถมยังมีความสงบมากกว่า ถ้าพวกคุณเบื่อหน่ายกับความวุ่นวายแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาเลเซียเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณควรจะเลือก คุณแดนยังได้มีการพูดถึงการท่องเที่ยวของมาเลเซีย แต่ก็ไม่วายที่จะมีการแซะประเทศไทยด้วยนะครับว่า ในที่นี่ในใจกลางเมืองกัวลาลัมเปอร์ ไม่มีสายไฟรุงรัง และฟุตบาทก็เรียบสุดๆ สถานที่แห่งนี้มันช่างน่าเหลือเชื่อ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนเป็นเด็กอีกครั้ง ผมรักมาเลเซีย มาเลเซีย truly Asia คุณแดนยังได้กล่าวชื่นชมมาเลเซียต่อไป โดยไม่วายที่จะมีการแซะประเทศไทยด้วยว่า สโลแกนของมาเลเซียคือมาเลเซีย truly Asia และนี่คือเหตุผลว่าทำไมตอนนี้นักท่องเที่ยวถึงหลั่งไหลมาที่มาเลเซีย ที่นี่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตามหา แล้วรวมถึงชายหาดที่สวยงาม มาเลเซียหลอมละลายเอเชียทั้งหมดไว้ในที่เดียว ที่นี่มีชาวมาเล อินเดียและจีนที่หล่อหลอมเข้าด้วยกัน ที่นี่มันช่างสวยงามจริงๆ มันเหมือนเอาทั่วทั้งเอเชียมาใส่ไว้ในหม้อเดียวกัน ที่นี่คุณสามารถกินอาหารไทยได้ด้วย แล้วก็รวมถึงอาหารจีน อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี อาหารมาเลเซีย หรือว่าอาหารชาติไหนๆก็ตามที่คุณต้องการ ถ้าหากคุณชอบประเทศไทยและต้องการลองอะไรใหม่ๆ คุณควรจะต้องมาที่มาเลเซีย คุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ มันจะเป็นการผสมผสานที่สวยงามสุดๆ อากาศที่นี่มีฝนตกนิดหน่อย ซึ่งไม่ตกหนักเหมือนกับที่เมืองไทย ผมสามารถใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดได้แบบสบายๆ ไม่เหมือนกับตอนที่ผมอยู่ที่กรุงเทพ ซึ่งมันร้อนและผมก็เหงื่อออกทั้งวัน ครับผม และนั่นก็คือเนื้อหาคร่าวๆในวิดีโอดังกล่าว โดยทางคุณแดนได้มีการบอกไว้ในวิดีโอด้วยว่า จะมีการทำวิดีโอต่อไป โดยจะมีการพูดถึงข้อดีของมาเลเซีย และจะมีการเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นในวิดีโอต่อมาก็ไม่ได้มีการเปรียบเทียบเกิดขึ้น ซึ่งก็อาจจะสืบเนื่องมาจากความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ของวิดีโอนี้ก็เป็นได้ มีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจที่ทางแอดมินอยากจะตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ โดยณเวลานี้ดูเหมือนว่า Youtuber ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะที่อาศัยอยู่ในเมืองไทย ได้มีการถูกดึงตัวไปทำคอนเทนต์ในต่างประเทศมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ช่อง เคียสวัน ซึ่งทางคุณอดัมเจ้าของช่องก็เป็นเพื่อนกับคุณแดน จากช่อง Just Dan ด้วยเช่นกัน โดยทางจีนได้มีการพาช่อง เคียสวัน ไปทัวร์เที่ยวเมืองจีน ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงเดียวกับที่จีนมีข่าวเว่ยป๋อใส่ร้ายไทยว่าไม่ปลอดภัยพอดี แต่ว่าทางคุณอดัมเจ้าของช่องเคียสวันนะครับ ก็มีการพูดถึงประเทศจีน โดยไม่ได้เปรียบเทียบอะไรที่ทำให้รู้สึกขุ่นข้องหมองใจแบบคุณแดนแต่อย่างไร ซึ่งสำหรับช่อง Just Dan ซึ่งมีการพูดถึงประเทศมาเลเซีย และมีความชื่นชอบในประเทศมาเลเซียนั้น ก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่อย่างใด แต่ก็เป็นที่น่าสงสัยนะครับว่าการชื่นชมประเทศมาเลเซีย โดยนำข้อดีของประเทศมาเลเซีย มาเปรียบเทียบกับข้อเสียของประเทศไทยนั้น เป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือไม่ ซึ่งถ้าหากเขาพูดจากความรู้สึกโดยแท้จริง โดยที่ไม่มีเบื้องหลังอะไรแอบแฝง ก็คงจะไม่มีอะไรเสียหายแต่อย่างใด ซึ่งเนื้อหาในวิดีโอดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติ และรวมถึงชาวมาเลเซียได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ในเชิงสนับสนุนคุณแดน และบางส่วนก็ได้มีการเข้ามาถล่มซ้ำประเทศไทยด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นความคิดเห็นนี้ครับ ท่านนี้เขาบอกว่า นอกจากอาหารและทิวทัศน์ ประเทศไทยยังมีการท่องเที่ยวทางเพศที่ได้รับความนิยมอย่างมาก อย่าลืมว่าประเทศไทยเป็นแหล่งอุตสาหกรรมทางเพศของโลก ในขณะที่ชาวต่างชาติท่านต่อไป ท่านนี้ได้เข้ามาอวยมาเลเซียนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า มาเลเซียถูกประเมินต่ำเกินไป ชาวอังกฤษเมื่อจะเดินทางไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาก็มักจะนึกถึงประเทศไทยและสิงคโปร์ แต่ผมอยากจะแนะนำให้ไปเที่ยวมาเลเซียแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเทศที่ยิ่งใหญ่และทันสมัยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอาหารที่นั่นก็น่าทึ่งมาก และอีกบางส่วนจากความคิดเห็นนะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณแดนได้พูดไปในวิดีโอ ยกตัวอย่างเช่นท่านนี้ครับ โดยเขาบอกว่าผมเคยไปมาเลเซียนะ แต่ผมชอบประเทศไทยมากกว่า ผมชอบอะไรที่มันวุ่นวายวุ่นวาย อย่างเช่นสตรีทฟู้ดในประเทศไทย แต่ว่าผมชอบจอร์จทาวน์ในปีนัง โดยเฉพาะอาหารอินเดีย ในขณะที่ท่านต่อไปครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประเทศไทยไม่มีปัญหาในการสูญเสียนักท่องเที่ยวบางส่วนไปยังมาเลเซีย เนื่องจากประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากมาย และในปีนี้ชาวมาเลเซียก็เป็นนักท่องเที่ยวอันดับที่หนึ่งที่มาเที่ยวประเทศไทย ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ